สวัสดีครับ วันนี้ Good New Garage นะครับ มีรถมานำเสนอนะครับ คันนี้เป็น Honda CRZ นะครับ ซึ่งคันนี้ครับเป็นรถออกศูนย์ไทยแลนด์นะครับ แบตเตอรี่เนี่ยครับรุ่นนี้จะยังเหลือ warranty อยู่นะครับ อีกปีกว่าๆนะครับ คันนี้ครับจะเป็น Japan Spec นะครับ ซึ่งเป็น Honda ประเทศไทยนำเข้ามาขายเองนะครับ ซึ่งรถเนี่ยครับสามารถเข้าศูนย์เช็คระยะอะไรได้ตลอดนะครับ แล้วก็คันนี้ครับที่พิเศษคือรถมือเดียวเลยครับ แล้วก็วิ่งน้อยมากๆนะครับ 90,000 กว่าโลเนี่ย มี book service ประวัติศูนย์ตลอดนะครับ แล้วก็รถเนี่ยครับไม่เคยชนนะครับ สีเดิมทั้งคันนะครับ สภาพและประวัติเนี่ยถือว่าดีมากนะครับ ไม่ต่างรถป้ายแดงเลย เดี๋ยวพาลองรีวิวดูนะครับ ว่ามีรถยังไงบ้างนะครับ โดยรวมนะครับ ภายนอกเนี่ยครับก็เป็นรถเดิมๆนะครับ คันนี้ไม่เคยปรับแต่งหรืออะไรเลยนะครับ ก็คือ standard จากโรงงานเลยนะครับ จากศูนย์เลย ก็ใช้ maintenance ตามระยะตลอดเลยนะครับ โดยรวมถือว่าแบบใหม่มากนะครับคันนี้ พร้อมใช้งานนะครับ แล้วก็เรื่องอะไหล่นะครับ พอเป็นรถประเทศไทยอะครับ เราไม่ต้องห่วงเรื่องการ service หรืออะไรนะครับ standby เนี่ยคืออะไหล่ทาง Honda Thailand นะครับเขามีอะไหล่ไว้รองรับอยู่แล้วนะครับ ก็วันนี้เครื่องยนต์นะครับ จะเป็นเครื่อง 1,500 cc ไฮบริดนะครับ ภายในตัวนี้ครับจะเป็นล้ำสมัยนะครับ หน้าปัดจะเป็นดิจิตอลแล้วนะครับ เบาะเนี่ยพอเป็นตัวในไทยอะครับ จะมีแอร์แบ็กที่เบาะมาให้ด้วยนะครับ ก็จะมี Cruise Control นะครับ multifunction พวงมาลัยนะครับ ซึ่งภายในอะผมว่ามันล้ำมากรุ่นนี้คือเขาผลิตเหมือนแบบเผื่ออนาคตตั้งแต่แรก ๆ เลยนะครับ ที่ผลิตรถรุ่นนี้ออกมา ซึ่งตอนนี้ครับ เป็นรถที่น่าเก็บแล้วนะครับ มีเอาไปทำรถแข่งตามสนามเนี่ย เพราะว่ารถเนี่ยครับ balance มันดีมากนะครับ ก็สนใจนะครับ ลองมาดูรถตัวจริงได้นะครับ ที่ Good New Garage นะครับ อยู่เกษตรนวมินทร์นะครับ